ถ้าจะติดต่อซื้อ coin ในเกมฟีฟ่า15 และฟีฟ่า16 ติดต่อได้ที่เพจฟีฟ่า15 Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน 1-2 วัน แน่นอนครับ ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ @StoreTopUp หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ มา คือตอนนี้แบบเอาแบบตรงๆเลยนะ แบบว่าไม่ตอแหลเลยนะ ผมไม่ได้เข้ามานานครับ แล้วก็ตอนแรกจะเข้ามาดูว่าแม่งจะมีแบบแพ็กเกจอะไรใหม่ หรือมีไอเทมอะไรใหม่หรือเปล่า แล้วผมมาเห็นอันนี้ครับ ซึ่งไออันเนี้ยมันเคยมีมาแล้วเมื่อนานมาแล้วนะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามีกี่ครั้งนะ แต่ครั้งนี้มันมาอีกแล้ว ครั้งนี้คือผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยว่าได้อะไรอะไรยังไงบ้างนะ แต่คือก็เอาบวกลบกันก็น่าประมาณ 45,000 ครับ แล้วก็อีก100,000ก็ต้องซื้อกันไปทีละอย่างครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ไม่ได้ดูแบบ ประมาณว่าเสียงตอบรับว่าแม่ง คุ้มไม่คุ้มเลยนะ มาหนึ่ง อันนี้อะไรวะเนี่ยนักเตะ14 ที 14 เฉยๆ อะไรวะ มา2อันนี้น่าจะใช้เงิน อันนี้คือ แต้ม อ๋อ แต้มตีบวก 100,000 แต้ม ไม่ถือว่าคุ้มนะ 100,000 แต้มกับแค่ 100,000 EP ครับ อันเนี้ย14 ที แล้วก็มีอันอื่นด้วย ก็ตกละ 45,000 แคสนะ เอ้า ได้อีกเหรอ อ๋อ มันก็เป็นรอบๆไปแต่ของก็เหมือนเดิมใช่ไหม ได้กี่รอบวะ ได้กี่รอบนี่ใครรู้เม้นไว้ด้วยนะครับ ผมไม่มีข้อมูลอะไรเลยจริงๆ อันนี้คือมาแบบสดๆเลยไม่ได้เข้ามานานครับ 14 เบส 90 บวก 2 ถึงบวก 5 เราเริ่มจากอันนี้แล้วกัน อันนี้มันไม่ค่อยมีลุ้นเท่าไหร่นะ เหลือ 60M แล้วครับ คนเปิดค่อนข้างเยอะ แพ็คมันอยู่นานแล้วไง ตอนนี้ 10 World Cup น่าจะมาแหละ รัวไปอันนี้ไม่มีอะไร 600,000 เฮ้ย โอ้โห ไม่มีอะไรก็ 7 ล้านเว้ย เฮ้ย โอ้โห ไม่มีอะไร 20 เลยเว้ย อีก2 <laughs> อีก 200,000 โอ้โห ร้ายกาจจริงๆ มาไป 5 ใบเลยเว้ย ขนาดท็อปนั้นยังได้ต้องมาติด อันนี้ก็ รัวไป อะไรวะเนี่ย โอ้โห 7 ล้านน่ะ เฮ้ย มันได้ว่ะ มันปรับเปอร์เซ็นต์ป่ะวะ โอ้โห 7 ล้าน เฮ้ย มัน ไม่แย่นะ เปิดมาเมสซี่อย่างงี้ มาเซโร่แบบ 7 ล้านอะไรอย่างงี้ไม่แย่นะ ดูตัวเลวสุดอะไรวะ เนี่ยแม็กซ์เวลนี่น่าจะหลักแสนเนี่ยไอ้พวกเนี้ย อันนี้ไม่แย่นะ มาท็อป 30 จะกดดูราคาตลอดทำไมวะมา ทีละใบแล้วกันเริ่มแบบของดีแล้ว ของดี ผมถึงบอกว่าเน้นปริมาณดีกว่าเน้นคุณภาพครับอีกใบ นั่นไง 3M 2 ใบ2 ตัวติด โอ้โห 10U แล้วกัน 10U ตัวแพงน่าจะน้อยสุด เมสซี่78 ล้านครับมาอีกตัวไหนๆก็มาแล้วไปแบบรวดเร็วโอ้โห2 ล้าน แดงแล้วกันแดงแม่งแพงอยู่ 2-3 ตัว 2 ตัวที่แพงแบบแพงมากๆครับ ตอนเลสสักใบนี้จบเลย3 2 1ไป โอ้โหก็ไม่แย่ครับฟานิสเตอรอย14 ล้าน06 World ครับมันแลกได้อีกเหรออันนี้ผมมารีวิวเฉยๆนะว่าคุ้มไม่คุ้มครับ แต่รู้สึกว่าจะโอเคนะเพราะว่าเปิดได้ตัวดีหลายตัวครับเวียร่ามันแพงอย่างวะ มีแสง3ตัวเลยทีเดียวครับแสงแบบแสงสีม่วง ขอสักแสงแล้วกัน3 2 1โอ้โห เดี๋ยวนะ ทำไมมันเปิดได้แต่ตรงนี้วะ น่าจะปรับเปอร์เซ็นต์มาเป็นตรงนี้หรือเปล่าครับ อันนี้ผมมีลางสังหรณ์แม่งจะได้แบบ บวก2 บวก2แบบ5 ล้านอะไรอย่างเงี้ย5 ล้านนี่ถือว่าดีแล้วนะ มา3 2 1ไป นั่นไง มันก็ แม่งเป็นธรรมดาของการนี้ครับตัวแพง จะไปหวังอะไรโซเลสบวก5อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็มีอะไรอีกป่าวะ อันนี้ไม่ต้องเปิดแล้วกันคงไม่มีอะไรครับ ก็โอเคนะโอเคหรือเปล่าครับมาดูก่อนว่าได้เท่าไหร่ครับ เมสโอ้ยมีบวก5เว้ย900น่าจะเก่งนะเนี่ยตัวเนี้ย ถ้าไม่เน้น skill 5ดาวครับ เท่าไหร่วะเนี่ย50 65 70ประมาณ8 80อะ8 90 M ครับนี่คิดแบบรวมๆแบบคร่าวๆโอเคนะ ก็มารีวิวเฉยครับเห็นมันมีอะไรใหม่ๆ โอเคคลิปนี้ก็ไปก่อนครับถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวมาเปิดกันต่อคลิปหน้า เราเจอกัน ครับ